สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรยามแลง ตลาดนัดเพิ่นเปิดวันแลงวันจันทร์แล้วพี่น้องเนาะที่จริงบ่แม่นเปิดเป็นทางการหรอกพี่น้องเปิด ให้ นายฮ้อยเพิ่นนำงัวนำควายเข้ามา ซื้อขายกันแต่ว่าก็ บ่ให้เอาออกเนาะแลงนี่พี่น้องบ่ให้เอาออกเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะให้เอาออกเช้ามื้ออื่นวันอังคารเพราะว่าตลาดเพิ่นเปิดเป็นทางการเช้าวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะเช้าวันอังคารเพิ่นเปิดเป็นทางการเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เป็นการซื้อการขายของนายฮ้อยเพิ่นก็เอาเข้าคอกเข้าฟาร์มไว้ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บอกพ่อพี่น้องให้ฟังก่อนเป็นเบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะราคางัวสิแล่นบ่สัปดาห์นี้คอยชมเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังงัวงามอาสาพาพี่พาน้องออกสำรวจราคาให้พ่อพี่น้องได้รับฟังกันว่างัว มันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะสิแล่นบ่สิประมาณใดเนาะพี่น้องเนาะ มีสายเนื้อพี่น้อง ช่วงนี้สายเนื้อกำลัง มาแล้วพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลัง คนคือมาหุ่มหลายแท้ <laughs> โอ้ยคนจะมาหุ่มหลายเด้อพูดน่ะจับเสือกเอาล่ะ ห้อยเวียดเพิ่นให้เถอะ พี่น้อง เบิ่งตัวบักใหญ่พี่น้องตัวบักใหญ่ นี่ตัวนี้เบิ่ง คนหุ่มหลายพี่น้องเนาะคนกำลังหุ่มเพิ่น นี่พอสาได้อ้วนๆมากคือกันพอสาห้อยกำลังมาต่อรองเพิ่นคือกันได้ขายง่ายพี่น้องมื้อนี้ขายกันง่ายได้กำไรนิดหน่อยก็ได้ เพิ่น <laughs> พอสาเพิ่นกำลังสืบต่อรองเนาะพี่น้องเนาะ พอสาได้งัวแม่แยกลูกมาเลยพี่น้องเนาะ ก็ได้ <laughs>
ไป
15,000
ถึงดอกไปพ่อ
<laughs>
เธอก็5,000พ่อ
14,000บ่เด่น14,000 15,000บ่นี่ แม่นบ่ หรือเท่าใด โอ้หมายถึงว่าเพิ่นมีตัวผู้นั่นบ่ผู้นั่นบ่ อ๋อนั่นบ่ผู้นั่นบ่ ผู้ตัวนั้นเขาให้15,000 15,000พี่น้องนี่15,000เพิ่นกำลังจะขายเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ แต่ว่า หอยสาบ่ทันเอาอยากได้สูงขึ้นไปกว่านี้จักหน่อยสั่นหอยสาว่า เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ 16,500 บักผู้น้อยพี่น้อง 16,500 ผู้น้อยพู้นน่ะ งัวกำลังแล่นพี่น้องผู้น้อยกำลังแล่นเนาะพี่น้องเนาะงัวกำลังแล่นกำลังอ่านกัน <laughs> 16,500เพิ่นเปิดไว้แม่สาวตัวนี้บ่ฮู้เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยชมนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ขายแต่ยังว่าเสียดิ
ใส่ก่อ นี่บ่5 บาทคือหยัง <laughs> เพิ่นว่าตัวละ5 บาทเพิ่นว่า เพิ่นเว้าหยอกในห้อยบ่เว้าหยอก
ขึ้นหน้ามันสิว
<laughs>
เขาซื้อไปเจ้ากระดาษเจ้า อยู่ว่าใจดำ
<laughs>
ผมไม่ได้ไปซื้อน้ำมัน ผมแค่เล่นดินอยู่
แม่สาวเท่าไหร่เพิ่นเปิดเท่าไหร่แม่สาว
เพิ่นเอาน้ำ6,000บ่บางเพิ่นเอา
16,000นะบ่
แม่นเพิ่นเอา 6,000
โอ้ 16,000กับ16,500บ่หรือจังได
แม่นครับ
โอ้ตัวละ16,000 16,500เพิ่น ห้อยสากำลังถูกลุ่มพี่น้องติงบ่ได้เลยถูกลุ่มห้อยสา งัวขายดีครับ
ใส่เขา
<laughs> เอาเรื่องถือเข้าแล้วบ่ <laughs> ตัวแม่เนี่ยเราอยากได้เท่าไหร่ตัวแม่เนี่ย
หมดจ้ะ
เอออืม อืม อืม อืมเดี๋ยวถ้าสัมผัสกับห้อยสาก่อน เพิ่น
ตัวนี้เพิ่นให้ได้5,000ตัวนี้
<laughs> หมื่นน่ะบ่หมื่นไต่5,000ว่าซั่นแม่นี่พี่น้องอ่ะ นี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาให้ห้อยสาเพิ่นขาย เพิ่นได้มา3ตัวเดี๋ยวเพิ่นสิหมานบ่คอยชมเนาะพี่น้องเนาะ ย่างมาทางพี่พี่น้องย่างมาทางพี่ ห้อยกำลังมา นี่เพิ่นพี่น้องนี่มาทางพี่ เพิ่นกำลัง <laughs> มันคือบ่เคยดื้อ <laughs>
บ่ครับ บ่
งามๆพี่น้องตัวนี้งามๆ เพิ่น
เพิ่นได้รอดมือได้
<laughs> รอดจักบาทว่าแต่ตัวบักงามหนึ่งเนาะ
รอดบ่เป็นหรอกเนาะพี่เนาะ
โอ้รอดจักบาทแม่น <laughs>
1,000
เพิ่นให้รอดว่าซั่นตัวนี้ให้รอด ตัวบักงามหนึ่งพี่น้องพุ่นน่ะตัวงามๆเพิ่นสิให้รอดจังได๋
บ่ได้บ่ได้
<laughs> เพิ่นกำลังต่อรอง เพิ่นให้เท่าใดแล้วกันนี่
2,000 22,000
22,000ตัวใหญ่เด้
นี่เพิ่นให้26,000
26,000ตัวน้อยตัวน้อยเด้เขามาอันน่ะ
ไต่หมื่น
บ่พูดนะตัวนั้นไหมตัวนั้นไหม
ผู้ถาม
โอ้บ่ทันถามอยู่ โอ้บ่ทันถามอยู่ โอ้ตัวนี้อย่าขายเด้อนี่ตัวงามๆนี่ <laughs> เพิ่นญาติเอาแล้วนั่น โอ้ยงามเด้นี่อนาคตพ่อพันธุ์ได้เด้พี่น้องตัวนี้งามๆห้อย จอยเพิ่นกำลังถือกลุ่มพี่น้องลุ่มกันหลายพี่น้องถือกลุ่มพุ่นน่ะคนกำลังมาซื้อนี่คือราคางัวซะก่อน ราคางัว พี่น้อง เพิ่นอยากได้24ตัวนั้นบักผู้ดำๆ24แม่น24เขาให้ฮอดแต่ให้23อันนั้น2 26บ่26แม่ใหญ่นั่น26บักผู้น้อยนี่เพิ่นอยากได้11,000ผู้น้อย11,000ตัวนี้เพิ่นอยากได้เท่าใดห้อยจอย
เนี่ยยังมานี่
เปิด2เนาะว่า2เพิ่นว่า2ตัวนี้ว่า2นี่คืองัวชุด4ตัว เอามาจากคอกบ้านสมหวังวัวงามทั้งหมดเลยเด้อตัวนี้ <laughs> เจ้าคือบ่ไปมื้อนั้น <laughs> ยังอยู่สิเดี๋ยวสิให้ห้อยจอยไปเอาอีกอยู่ งัวมาตะคอกครับนี่งัวมาตะคอกก็ผม เพิ่นกำลัง ได้เงินห้อยจอยกำลังได้เงิน คันใดพ่อหมื่นเดี๋ยวสิเอาน้ำเพิ่นอีกอยู่ <laughs> เจ้าเพิ่ม <laughs> นี่สอบถามราคาซะก่อนพี่น้องสอบถามเดี๋ยวจังสิถ้าเพิ่นขายบ่ทันใดก็จังสิมาขอ เบอร์โทรน้ำเพิ่นก่อนนะพี่น้องเนาะอ่ะยังไปอีกโซนหนึงเนาะพี่น้องเนาะยังไปอีกโซนหนึงบ่ทันใดอยู่พี่น้องมื้อนี้อันนี้เบิ่งการต่อรองกันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะคันเพิ่นหัวตะลงนะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังลงรถแล้วก็กำลัง ต่อรองกันอยู่ก็บ่อยากรบกวนในห้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นต่อรองกันอย่างสะดวกเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นต่อรองกันสะดวกให้เพิ่นซื้อขายกันแบบสะดวก บ่ได้ไปนี่เพิ่นเพราะว่าลางคนการต่อรองเฮาถ้าเฮาไปถ่ายทำเพิ่นก็บ่กล้าจังซั่นนะพี่น้องเนาะก็ต้องเห็นใจเพิ่นเดี๋ยวผมสิสอบถามราคาให้ถ้าเพิ่นได้ขายแล้วผมก็สิสอบถามราคาให้เนาะพี่น้องเนาะก็สิสอบถามราคาการซื้อการขายว่าเพิ่นขายไปเท่าใดให้ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เบิ่งการซื้อการขายนี่งัวตัวบักใหญ่มาแต่ไสอีกเนาะพี่น้องใหญ่ครับเพิ่นสิผูกเปิดไว้เท่าใดเนาะตัวนี้ใหญ่อ้วนขนาดพี่น้องตัวนี้เนาะ ไปย่างเนาะพี่น้องเนาะ อู้สายกัดแม่พันธุ์สายกัดพี่น้องดำมืดเลยพี่น้องนี่เพิ่นผูกไว้ เดี๋ยวสิถามราคาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่ อุ้ยเดี๋ยวนี่น้ำเพิ่นนี่ห้อยเพิ่นผูกไว้ ดำใหญ่บักผูใหญ่ดำได้ขายแล้วบ่ครับแม่ดำนั่น เปิดขายไปเท่าไหร่ครับ 36,000พี่น้องสายกัดแม่พันธุ์บักใหญ่36,000นี่กัดเพิ่นขายไปแล้วพี่น้อง 36,000กัดเด้พี่น้องนี่ดำๆนี่ สายกัดนี่เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องพี่บักใหญ่ดำมืดนี่ สายกัด 36,000 สายเนื้อเลยพี่น้องเนาะ สายเนื้อเพิ่นเปิดไว้เนาะ นี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บักพูนี่ขายแล้วบ่ครับนี่ เท่าไหร่ครับนี่
35,500
35,500ตัวบักใหญ่ <laughs> โอ้บักลาบักลาใหญ่ 35,500 พี่น้องใหญ่คักเนาะใหญ่ขนาดเลยเพิ่นได้ขายแต่ว่าก็ได้ขายดีเอาพอซำนึงเนาะพอได้อยู่ได้กินพอได้ค่ารถค่าน้ำมันเพิ่นก็เอาจัดการให้ไปต่อได้เนาะประมาณนั้นเนาะห้วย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  <laughs> เพิ่นได้ขายแล้วเด้อนี่ขายไปจักบาทบาทนี่ 15,900 เพิ่นนะ15,900พอใหญ่สาได้ขายไปแล้วพี่น้องนี่ราคางัว 15,900 เพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นเอาจูงไปแล้วพี่น้องนะเบิ่งราคางัวได้ขายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนั้นนี่ เอาบักผู้น้อยเพิ่นก็ได้ขายแล้วตัวบักผู้น้อยเอาไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปเท่าใดเพิ่นสิไปเปิดต่อเท่าใดนี่คือเอาไปขายต่อแล้วพี่น้องเนาะเอาไปขายต่อเพิ่นสิไปขายต่อเท่าใดเดี๋ยวผมสินำ มือหันนี่เพิ่นต่อรอดหมื่นแต่ว่าก็ได้กันประมาณหมื่นนี่แหละหรือ11,000นี่แหละประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอู้นี่ แม่ลูกลูกผู้สมางามแต่พี่น้องของผู้ใดเนาะสมางามแท้ มื้อนี้ยังบ่ทันได้เลยพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้ราคาบ่ทันได้เปิดราคาให้กับในห้อยเพิ่นอยู่เพราะว่า เพิ่งเบิ่งการต่อรองกันอยู่พี่น้องอ๋อลูกสาวลูกชายงามๆพี่น้องเนาะนี่เนาะ กำลังต่อรอง อ้าว ของห้อยบ่ครับนี่แม่ลูกนี่ โอ้ของเพิ่นพี่น้อง งามงามพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าใดผู้นี้เดี๋ยวเพิ่นติดภารกิจเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่พี่น้องเนาะงามคักลูกชายเพิ่นงามงามพี่น้องเบิ่ง บ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดไปเท่าใดเดี๋ยวผมสิเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ <laughs> บ่กล้าไปรบกวนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ถ่ายทำ เป็น ราคาสอบถามไปบ้างพอฮู้แนวทางแต่ว่าบ่ทันได้เปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคอยชมไปสักก่อนเนาะพี่น้องมาอีกส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมาหาหอยพยัคฆ์ทางผีเดี๋ยวจึงจะเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้อง เอ้งัวก็บ่หลายเด้พี่น้องมันงัวบ่หลาย งัวบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะงัวบ่หลายมาหาหอยพยัคฆ์ ก่อนทางพี่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวจะสิกลับไปหาหอยจอยหาพ่อจอยว่าเพิ่นได้ขายไปเท่าใดงัวนะพี่น้องเนาะ จากคอกบ้านสมหวังงัวงามเฮา หอยพยัคฆ์ก็เหลือบ่หลายพี่น้องเหลือบ่หลายประมาณนี้นี่คือราคางัวเนาะ เอา เท่าใดลูกตัวนี้ 22,000 22,000พี่น้อง22,000งัวตัวนี้พี่น้องนะ กำลังดื้อกำลังนี่อยู่กับประมาณ20,000กว่าพี่น้องประมาณนี้ อันนี้20,000กว่า มาทักทายหอยพยัคฆ์ได้ขายกันเนี่ยบ่เนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ขายหลายแล้วบ่ครับมื้อนี้
ขายกันอยู่ว่าลูกพี่
โอ้ใกล้สิเบิดแล้วท่านปุ้ยมื้อนี้ใกล้แน่ท่าน ได้ขายดีเนาะครับเนาะงัวผู้เนาะ
ขายเลี้ยมเลี้ยมไปเลย
เล่มๆไปเลยเอาพอได้ค่าน้ำมันเพิ่นว่าหอยพยัคฆ์เพิ่นขายงัว พอไปพอมาพี่น้องพอไปพอมา เอาประมาณนึงเบาหลายเนาะพี่น้องอันนี้คือ นี่ตัวนี้ประมาณผมตีประมาณ25เพิ่นสิแม่นบ่25ถึง28ประมาณพี่น้องนี่งวดประมาณนี้ ตัวนี้จักบาทให้ดูนี่ตัวนี้ เพิ่นเปิดจักบาท
91,000
โอ้3ตัวนี่91,000 3ตัวพี่น้องชุดหนึ่ง1ตัว2ตัวล่างไล่ๆเนี่ยก็ละตัวนี้โอ้ตัวนี้งามพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขายเป็นชุด3ตัว31,000 91,000 3ตัวพี่น้องก็30,000กว่าเนาะพี่น้องตัวละ
จุนอีกสองตัวในซื้อซอยนะพี่ไป
ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่1 2 3 91,000ตัวละ30,000กว่าประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ
ดีเด้
<laughs> นี่บ่เพิ่นกำลังต่อรองตัวนี้บ่
เป็นเอาเวิร์ดเหรอ
โอ้เบิดล่ะ
ครับ
โอ้ย เท่าใด
ตัวละ9,000
โอ้โห3ตัวตัวละ29สุดยอดสุดยอดคูณ3เลย1
เพิ่นให้ซ้ำ
2 3เนาะ
ครับ
3ตัวตัวนี้ดีกว่าหมู่เนาะกระทัวใส่กัน
แม่น
ทัวใส่กันประมาณนั้นอันซาโรเล่ขายแล้วบ่นี่มาไปยัง นี่
ยังครับยัง
เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
วันนั้นตัวละ8,000
28 โอ้
หมื่นหมื่น
18,000ตัวนี้กับตัวนั้นโอ้ยบ่แม่นตัวนั้นตัน
สี่ตัว
4ตัวเลย โอ้นั่นบ่ตัวนึงมุมบ่นี่ตีตัวนึงอ๋อ18,000พี่น้อง18,000ของหอยพยัคฆ์1 2 3ตัวนี้4ตัวใดนั่นบ่
ครับครับครับ
อุ้ยแน่ๆนั่น ป้าดของหอยพยักพี่น้องเนาะ
ได้เยอะอ่ะตัวเก้ามันให้ตัวละ9,000
<laughs> 39 ก็
ถือแพงขายไปหมดเลย
<laughs> พอได้เนาะอ่ะ นี่คือราคางัวมื้อนี้ก็ดูดีอยู่พี่น้อง3เกือบ32,000 29ตัวนี้เพิ่นขายไป29ตัวนั้นเพิ่นขายไปเพิ่นตัวใส่กัน3ตัวตัวอีกตัวนึงนี่พี่นี่29 3ตัวของหอยพยักก็เหลืออยู่18,000เนาะตัวนี้อุ้ย
โอ้ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้มัน
โอ้ตัวนี้บ่แม่นมันตันเนาะตัวนี้นั่นตัวนั้นได้เนาะ
ครับครับ
ตัวนั้น18,000ตัวนี้อีกตัวนึง
ครับ
ตัวนี้อีกตัวนึงซาโลเล่ตัวนี้ นี่อีกตัวนึง3ตัว
ตัวนี้20,000พอรอบไปแล้วแหละ
21นิดๆเพิ่นว่าตัวนี้ของหอยพยักอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรหอยพยักอีกรอบนึง
093
093
420
420
5395ครับผม
5395 พ่อได้ไปบอกกับท่านณรงค์
หางงามหมด
หางัวงามอีกเพิ่นวันใดงัวหูเนาะมื้อนี้ก็สิถามมาอีกอยู่งัวหูอ่ะท่านณรงค์ว่าท่านใดเด้อหอยพยักเพิ่นหาเพิ่นใดเพิ่นกำลังเล่มอยู่งัวเพิ่นใดมาหลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้เหลือบ่หลายเนาะหอยพยักเนาะมานๆเอ้าขอบคุณหลายๆหอยพยักมันมานเด้อครับผมอ่ะมันมานเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเดี๋ยวสิ ไปเบิ่งงัว ว่าเพิ่นซื้อต่อมาแล้วเพิ่นสิมาเปิดเท่าใดเพื่อให้พี่น้องได้เห็นว่าการซื้อการขายงัวนะพี่น้องมาต่อกันอยู่ตลาดก็มีนะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิย่างไปอีกโซนหนึ่งย่างลัดไปเลยนะพี่น้องเนาะอันนี้คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวบ่หลายพี่น้องนี่โดยเฉพาะงัวเนื้อมื้อนี้ ได้ขายกันดีพี่น้องเนาะได้ขายกันดีแล้ว ได้ขายกัน หลายเนาะเบิ่งพี่น้องนี่ของหอยสามารถจะอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่กำลังลงรถกันมาเป็นมาจากไซนอน กำลังลงรถหลายอยู่พี่น้องเนาะงัว นี่ประมาณนี้เดินนี่กับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่เดินนี่กับประมาณนี้ นี่พี่น้อง เพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องนี่ได้ขายดีครับอันนี้ก็เกือบ 2 กว่าแล้วประมาณนี้พี่น้องเนาะ ขายแล้ว <laughs> เพิ่นขายพอโต30,000กับ500 30,000กับ500ตัวนี้พี่น้อง30,000กับ500อ่ะตัวนี้เพิ่นกำลังลัดซื้อกันเนาะพี่น้องเนาะ
ขายตัวละตัว 7,000ยังบ่ดี
ตัวพุ่นเนาะ พุ่นน่ะ
7,500เคยซื้อตัวละเท่าไหร่
<laughs> ตัวนี้เท่าไหร่ก็เปิด
เปิดไว้30,000
30,000ตัวนี้เด้ตัวใหญ่เด้ซ้ำกัน30,000เพิ่นเปิดไว้รายละ30,000ตัวผู้ใหญ่สายโครงสร้างสาย เนื้ออะไรพี่น้องเนาะสายขุนสายต่อยอดประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คืองัวราคางัวมื้อนี้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ซื่อๆได้บ่เพิ่นขายเด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ซื่อๆเดี๋ยวราคาขายเดี๋ยวผมสินำไปถามอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะราคาขายอีกประมาณนึง เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คืองัวในตลาดประมาณนี้มื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ พี่น้องเนาะงัวที่เพิ่น ซื้อมาต่อเพิ่นมาผูกไว้นี่พี่น้องนี่ นี่แหละเพิ่นมาผูกไว้นี่เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ต่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเพิ่นสัมภาษณ์ต่อเพิ่น นี่เพิ่นเอาไปขาย แลงวันจันทร์พี่น้องอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะหนึ่งงัวนี่อยู่ประมาณนี้มีบ่หลายปานใด ในห่างหลายเด้พี่น้องในห่างหลายหลาย ในห่างหลายพี่น้องเนาะเบิ่ง พี่เนาะ ได้ขายแล้วบ่ครับนี่ ขายแล้วไล่ละจังได๋เหรอ ไล่ละเพิ่นบ่ทันตอบพี่น้องเนาะไล่ละกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผู้น้อยเพิ่นผูกไว้พี่น้องผู้น้อย นี่ มันดื้อมันดื้อพี่น้องยังดื้ออยู่ยังอันนี้อยู่เอาคือมาผูกใส่อันลวดบักน้ำลวดน้ำใส่นอนี่เนาะตัวนี้เนาะ <laughs> บักละผูกใส่ลวดน้ำครับ เจ้าของเพิ่นไปใส่ผู้เดียวจังอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งคู่นี้ โคมนี่ได้ขายแล้วบ่ครับนี่ ยังบ่ครับ เปิดไล่แล้วจังไหนครับผม
ได้แล้ว24,000
24,000ไล่ละ 24,000พี่น้องซ้ำแดงจึ้งครึ่งตัวนึงล่ะตัวนึงสีนวลๆพี่น้องผู้สายต่อยอดสาย ขุนเอาไปเข้าตัวคอขุนประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ 24,000ลายละเพิ่นเปิดใส่กันไว้เพิ่นถัวใส่กันโดยประมาณเนาะ ตัวสีแดงนี่เนื้อหนังดีพี่น้องต้นโตดี กะถัวใส่กันประมาณนั้นเพิ่นมาจากไสครับผม อุบลเนาะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
061
061
143
เท่าไหร่ก็
143
143
8014
8014ผู้ใดสนใจเอาไปเข้าข้อขุนต่อยอดตัวละ 24,000ต่อรองเอาเพิ่นเปิดซื่อๆพี่น้องต่อรองได้อีกอันเปิดเพิ่นอยากได้ซื่อๆเฮาก็ต่อรองเอาพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆหมานครับผมโทรมาต่อรองเพิ่นได้ตัวนี้ต้นโตดีสีดีพี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้เอาไปต่อยอดได้เลยตัวนี้เนาะโดยประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่หัวตัวละ 24,000เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของผู้ใดเนาะตัวนี้ เพิ่นมาผูกใส่อันนี้ไว้เพิ่น มาผูกไว้บักลาบ่เห็นหมู่บ่ มาผูกใส่น้ำบักจับไว้ <laughs> ตัวนี้น้อยนี่ของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะน้อยๆเนาะ อึบอึบน้ำบักจับน้ำบักจับน้ำบักจับ <laughs> น้ำบักจับ หัวห้อยบ่นี่ครับตัวนี้
แม่นครับแม่
โอ้เพิ่นเปิดเท่าไหร่เนาะ
14ครับ 14,000
เปิด 14 14,000พี่น้องบักผู้น้อยงามๆเอาเป็นพอของพอขายก็ได้ 14,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ 14,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ รอพี่น้อง 14,000 เบิ่งต้นโตพี่น้อง 14,000 เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆพี่น้องต่อรองเอา ลูกชาย KF31 พี่น้อง ทายาท KF31 ต้นโตดีเลี่ยมโตดีหน้าตาต้นโตรอเลยพี่น้องนี่ แยกแม่มาเพิ่นก็ห้องสักหน่อยเพิ่นเพิ่งเข้าสนามพี่น้องเนาะ นี่หัวแยกแม่มาโตรอ 14,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเดี๋ยวสิไปขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องนี่ต้นโตดีเนื้อหนังดี เลี่ยมโตจัดพี่น้องเนาะโดยประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่ง ได้มาตัวเดียวป่ะครับ โอ้ยนี่น้อยๆนี่ไล่ละจังไหนเนาะครับนี่ต้นน้อยๆนี่
ตัวนี้2,500ครับ
12,500ต้นน้อยๆเลยครับนี่
ตัวนี้1,500
15,000บ่ โอ้ 10,000กับ4,500พี่น้องโทษ
10,500
12,500 11,500ตัวนั้นดิครับ
ตัวนั้น 8,500ครับ
ซาโรเล่ 8,500พี่น้องตัวนั้นตัวนี้เด้ใหญ่ขึ้นมา
ตัวนี้1,500ครับ
15,000พี่น้องมีตัวนั้นหลายกว่าหมู่เนาะ14เนื้อหนังมันดีกว่าหมู่มันรอกว่าหมู่พี่น้อง5ตัวชุดนี้บักใหญ่ใจกว่า โอ้พุ่นบักใหญ่เพิ่นก็แม่นเบิดป้าดเพิ่นได้มาพี่น้องเพิ่นมาจากอุบลบ่ โอ้มาจากอุบลเนาะไปขออนุญาตจัก2ตัวกันนะตัวใหญ่ไล่ละจังไดครับใหญ่ๆนี่
32ครับ30,000
32,000สายโค้งสร้างสายเนื้อสายขุนสายต่อยอดรายละ32เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆ3ตัวนี่แม่นต้นนี้เท่าไหร่โอ้ตัวเดียวโอ้ตัวเดียวตัวนั้นเด้
ของเพิ่นครับ
โอ้มีตัวเดียวนี่แหล้วเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่นี่
25,500
25,500ตัวนี้พี่น้องอันนี้คืองัวขุน งัวเอาไปเข้าคอกขุนต่อยอดเอากำไร2ตัวมุมแม่นบ่
แม่นครับ
เอาเท่าไหร่ไล่ละจังได๋
ตัวนี้23,000
23,000ตัวมุมนี่พี่น้อง 23,000ตัวน้อยเด้บัดนี้
ตัวนั้น13,000ครับ
13,000พี่น้องเดี๋ยวผมสิไปถ่ายไกลๆเพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อนขออนุญาตครับผม
087
087
4044
4044
889
889พี่น้องงัวชุดบักใหญ่ของเพิ่นพี่น้องโดยเฉพาะสุดรอนี่14พิเศษกว่าหมู่เดี๋ยวผมถ่ายให้ละตัวนั้นละเอียดแล้วตัวนี้13ตัวน้อยๆนะ13พี่น้องนี่อ่ะตัวนี้ก็ ตัวนี้13เท่าไหร่ก็คือนี่ 13,000คือกันพี่น้องนี่รายละ13พี่น้องตัวนี้รายละ 12,500 11,500ตัวนั้น 8,500ตัวน้อยพี่น้องเนาะตัวบักใหญ่นี่จึงเป็น32 32ตัวนั้นเท่าไหร่ก็แล้ว
5,500ครับ
5 25,500ตัวนั้นพี่น้องอ้าวมันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะโอ้เพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องนี่เพิ่นได้ขายไปแล้ว ได้ขายแล้วพี่น้องเนาะงัวขายดีเพราะว่างัวมันบ่หลายพี่น้องเนาะงัวบ่หลายเพิ่นได้ขายกันดีแล้วพี่น้องโดยประมาณได้ขายกันแน่แล้วอ่ะย้อนแสงจังหน่อยพี่น้องทางนี้ย้อนแสงหน่อยเดี๋ยวกลับมาทางนี้อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะกลับมาอีกทางนี้เทื่อนึงอ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเดี๋ยวผมสิกลับไปทางคุณอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องออกมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายยามแลงเนาะพี่น้องเนาะงัวก็มีประมาณนี้เดี๋ยวกำลังเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวพี่น้องบ่ทันคำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาสอบถามราคาเพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านได้ ตั้งราคางัวของอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพื่อจะ รู้ทันเนาะพี่น้องเนาะให้รู้ว่าเฮาจะเปิดประมาณเท่าใด นายฮ้อยจังสิไปต่อได้และเฮาจังสิอยู่ได้ประมาณนั้นเด้พี่น้องอ่ะ ก็โดยประมาณ นะเนาะพี่น้องเนาะ มาขออนุญาตเพิ่นทางนี้ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม โอ้เพิ่นบ่สะดวก ได้งัวเนื้อมางัวแม่บักใหญ่เพิ่นบ่สะดวกพี่น้องเนาะอย่างโตงูรถกำลังเข้ามาพี่น้องรถกำลังเข้ามาอันนี้คือหอยสามารถพี่น้องหอยสามารถได้มาหลายคือกันเป็นงัวใหญ่ของหอยสามารถพี่น้อง หอยสามารถได้มาเป็นงัวชุดประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวถ้าเพิ่นสะดวกเพิ่นว่างจากการขายแล้วผมก็จะไปถามหอยสามารถเพิ่นก็ให้ข้อมูลดีๆพี่น้องโอ้โตบักใหญ่เพิ่นของหอยสามารถเด้พี่น้อง ห้อยสามารถจะได้ชุดประมาณ 20,000 ขึ้นไปเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนี่คือ 20,000 ขึ้นไปเบิดพี่น้องชุดใหญ่ แต่ถ้าเป็นห้อยพยัคฆ์จะได้ต่ำกว่า2ก็มีพี่น้องเป็นระดับกลางๆไปหาหน่อยแต่ห้อยพยัคฆ์จากกลางๆขึ้นไปหาใหญ่ อันนี้คือ2ในห้อยจากกุดจุ่ม ห้อยพยัคฆ์ กับห้อย สามารถเพิ่นเป็นญาติกันพี่น้องเพิ่นมามีแต่ชุดบักใหญ่แหละพี่น้องเนาะชุดบักใหญ่งัวบักใหญ่พี่น้องเนาะโตละ บักใหญ่เลยประมาณนี้เพิ่นได้มาหลายพี่น้องเนาะก็ได้ขายพี่ในห้อยเพิ่นก็ในห้างเพิ่นก็มาเสียวประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะไปสวัสดีไปทักทายกับห้อยสวัสดีเพิ่นพี่น้องเนาะ สวัสดีครับมาทักทายห้อยสามารถได้มาหลายบ่ครับมื้อนี้
ฮะ
ได้มาหลายบ่เยอะไหม
ได้มา32ตัว
32ตัวขายไปแล้วประมาณ ครึ่งแล้วบ่
ขาย20กว่าแล้ว
โอ้20กว่าแล้วเกินครึ่งแล้วพี่น้องเพิ่นได้ไปเกินครึ่งเพิ่นขายโดยประมาณกะเอาตัวละไม่มากเนาะ
ยังหลายตัวอยู่
ก็ยังหลายตัวอยู่เพิ่นได้มา32ได้20แล้วก็ประมาณ10กว่าตัวเหลือเนาะซุ่มสีสีเนี่ยแม่นเบิดเนาะหอยพยัคฆ์เนาะ
ครับ
หอยพยัคฆ์หอยสามารถ <laughs> ฉีดสีนี่ขายไปเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ขายไป 4,000 24,000
24,000อุ้ยแน่นขนาดพี่น้อง 24,000 แน่นมันอ้วนเนาะ
อ้วนอ้วน เนื้อดี
เนื้อดีแน่นเพิ่นบ่ได้เอาไปเฮ็ดหยังหลายมันก็แน่นแล้วนะพี่น้องเนาะ
เวียดนามมัน
เวียดนามมัก
ขายเลย
โอเคเนาะเพิ่นบ่ได้เอาไปเลี้ยงเวียดนามเพิ่นเอาไปอย่างเดียวอ่ะไล่แล้วจังไดประมาณนี้
ขาย20,000กว่า
20,000 กว่าขึ้นไปประมาณนี้พี่น้อง20,000 กว่า 20,000 กว่าอันนี้สำรวจราคาให้พ่อแม่น้องได้รับชมกัน สูงขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาก็3ถึง3ไหม
บ่2กว่า
2กว่าหมดเนาะ
2กว่าหมด
มีตัวนี้เนาะน่าจะ
ไอ้นี่3 กว่าอยู่
นี่เนาะน่าจะ 3กว่าตัวนี้
ไอ้นี่ 35นี่
35บักใหญ่สุดละ
ไอ้นู่น60,000
60,000พี่น้องบักใหญ่นั่นพอพันใดนั่นโอ้ขายไปแล้ว6เท่าไหร่ครับเนาะ
ขายแล้วตัวนั้น ขายส่วน6อยู่
โอ้นิดนึงเนาะ ย้อน6นิดนึงเนาะประมาณ
3,000
โอ้ลด 3,000 57พี่น้องแต่ว่าตัวนี้3กว่าเนาะ
57
30,000 กว่า3กว่าอยู่บ่ตัวนี้
ตัวนี้3กว่าอยู่นี่
3กว่าตัวมันใหญ่มันหล่อด้วยเนาะ
มันอ้วน
เหลี่ยมตัวดีมันอ้วนด้วย 30,000 กว่า
งัวเนื้อ
วัวเนื้อเนาะพี่น้องนี่คือหอยพยัคฆ์แหละพี่น้องเนาะเอาหอยพยัคฆ์หอยสามารถเอาเบาพิษอีกแล้วอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อหอยสามารถเด้อขอบคุณมันมานครับผมได้ขายเบิร์ดทุกตัวครับผมมาสำรวจราคาให้พ่อพี่น้องรับชมกันก่อนซื้อๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้
ครับ
24,000 ตันๆเพิ่นพี่น้องประมาณนี้ตันขนาดเลยพี่น้องเพิ่นขายไปแล้ว หลายๆพวกนี้แม่นเบิดละพี่น้องเพิ่นได้ขายไป20กว่าตัวแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเนาะก็เหลืออยู่ประมาณ10กว่าตัวประมาณนั้น เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศนำราคาสำรวจราคานำราคาเปิดราคานำเป็นบางตัวเท่าที่ในหอยเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างวัวงามก็เอาคลิปนี้ประมาณนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตปิดคลิปขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดี